สวัสดีค่ะ ฮู้บ่ค่ะมื้อนี้สิพาเฮ็ดหยัง <laughs> เห็นแล้วอย่าหัวขวนเด้อค่ะเด้อ เห็นแล้วอย่าหัวขวนเด้อค่ะเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่านี่คืออะไร นี่ค่ะ นี่คือ เปลือกไข่ เอ๊ะ พี่น้องอาจจะงงๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> ว่าเปลือกไข่เป็นหยังคือเอาเปลือกไข่มาหลายแท้นี่ฮอดเปลือกไข่นกกระทา เห็นบ่คะเปลือกไข่นกกระทา <laughs> หมู่เอาให้ค่ะหมู่ว่าสิเอาถิ่ม บัดนี้แม่ย่าหมู่ถามเพิ่นฮู้นะคะว่าว่าบ้านเฮาน่ะเลี้ยงไก่แม่นบ่มื้อนี้ <laughs> แล้วรู้ว่าไก่น่ะค่ะนี่เลย ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฮู้นะคะนะ เปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่นี่ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะเด้อ เด้อค่ะเด้อ <laughs> ว่าเปลือกไข่น่ะไก่เขาต้องการเด้ค่ะเขาต้องการกินเพื่อที่จะไปสร้างไข่ใหม่ๆเฮา บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะนี่เปลือกไข่อย่าเอาทิ่มเด้อค่ะเด้อ อ่ะ นี่เห็นบ่ ง่ายๆค่ะเนี่ยเรื่องง่ายๆแค่เนี่ยบางเทื่อเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะอาจจะเอ่อบางคนที่บ่ฮู้ก็อาจสิเอ่อ เอ่อมีประโยชน์นะคะ เนาะ นี่เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะสองกิโลกว่า น่าจะ สองกิโลกว่าพี่น้องโอ้ ขอบคุณหมู่คนที่ให้หลายๆด้วยค่ะเนี่ย ดีใจหลายค่ะได้เปลือกไข่มาเนี่ยหน้าหนาวนะหน้า winter หน้าหนาวนะไอ้ไก่อยู่บ้านค่ะไข่ดีขนาดด้วยค่ะเด้อ เปลือกไข่อ๋อมาเกลี่ยไก่กันเนาะค่ะเนาะเอาอาหารไปให้ไก่ ไปเก็บไข่ไก่น้ำนี่ค่ะ ไข่ที่เขา ตำไว้ตะกี้นี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาเอาไปให้เขาน้ำ อืมจังไดถือไปหมดเนาะเนี่ย <laughs> มาหลายอย่างหลายแนวเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว จังไดพี่น้องจังไดเอาไปจังไดหมดสิ คือสิโลภแท้วะติ อ่าพี่น้องต้องเดี๋ยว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  ไปเปิดประตูก่อนอันดับแรก เปิดประตูไว้ก่อนเราค่อยสิมีมือถือเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยสิมีมือถือ เบิ่งเพียงกะ ถือไปหมดอยู่เด้ เห็นว่าเป็นตัวน้อยๆจ้อยๆจังซี่ก็เอาไปหมดอยู่เด้อค่ะนี่ มื้อนี้ฝนตก แต่ว่าหิมะยังยังอยู่ ฝนตกแต่ว่าหิมะยังยังอยู่แต่ว่าฝนตกใส่มันล่ะค่ะดีแล้วมันสิได้ละลาย ถ้าฝนตกใส่หิมะอากาศมื้อนี้บ่ติดลบนะคะมื้อนี้อากาศสามองศาอยู่เราเปิดบ้านใกล้ได้อยู่ดอก เห็นบ่คะ เราเปิดบ้านใกล้ได้อยู่ดอกมันนั่น มันบวกอยู่บวกสามอยู่มันบ่ได้ลบ ได้ยินเสียงไก่บ่คะ <laughs> เขาได้ยินเสียงเฮาตั้งแต่เปิดประตูพุ่นนะคะ พอแกรกนี่ก็ เอาละพากันมาถ่าอยู่นาน บ้านไก่ละ พอดีเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูมัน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 สิเสียแล้วจั่งซี้ค่ะซื้อมากินบ่หมดเห็นบ่คะนี่ประโยชน์ของไก่ก็ดีจั่งซี้ล่ะ อาหารที่เราซื้อมาแล้วกินบ่หมดแม่นบ่คะเราก็ให้มันกำจัดให้เราซะ เอาอย่ามันขวมเดี๋ยวฟ้าวถือกันเดี๋ยวกุ๊ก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 สวัสดีเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ออกมาก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อนอย่าไปง้อยไว้มันเอาตัว <laughs> มามาเข้ามา แหม จองเป็นเจ้าของเลยนะเธอเนี่ย จองเป็นเจ้าของเลยนะ <laughs> ใครจากหน่วยมือเนี่ยฮะ ใครจากหน่วย ใครจากหน่วย มีหอดบักแตงดองด้วยค่ะนี่ บักแตงดองก็ไว้ไก่กินพอดีดองไว้แล้วบัดนี้ มันนั่นทรง มันนั่นดองไว้ แล้วบัดนี้มันทรงสิบ่บ่อนบ่อนบ่ค่อยแบบว่าแข็งกรอบอิหยังซี้ค่ะก็เลยเอามาให้ไก่ เพื่อเขากิน ทดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าเขาสิบ่ขี้แตกเด้อค่ะเนาะ <laughs> เฮ็ดไปทั่วประเทศซี้เด้อค่ะเลี้ยงไก่นี่บ่แม่นว่าเลี้ยงเป็ดเด้อค่ะทดลองไป อันใดดีก็เบิ่งเอาค่ะเบิ่งเอาว่าเออเขาถ้าเขากินบ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะเนี่ยเนี่ยเขาก็กำจัดเศษอาหารในครัวเรือนให้เราถ้าเขากินแล้วบัดนี้ท้องเสียอิหยังเสียเดี๋ยวสิมาบอกอีกใหม่เที่ยหนึ่งเด้อค่ะสิบ่ได้ทำตามเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะนี่ มื้อนี้ฝนตกได้ยินเสียงฝนบ่คะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง เบิ่งไข่ไก่กันเนาะค่ะเนาะว่า ว่าเขาได้อั่น ได้จักฟอง นี่เปลือกไข่นะคะอย่าทิ้งนะคะเนี่ยตำมุนๆจั่งซี้ล่ะค่ะเอามาให้เขาเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็ เดี๋ยวเบิ่งไข่ไก่กันค่ะว่าสิได้ ได้จักฟองบ่นี่ นั่นเห็นบ่ค่ะโอ๊ย มื้อนี้บ่ตกตื่นเต้นอิหยังเลย เห็นบ่ได้สองฟองเองแต่ว่ามื้อนี้สี่โมงเช้าเนาะค่ะเนาะเราก็อาจเขาอาจสิไข่อีกใหม่ก็ได้บ่ ไข่สวยอยู่ สะอาด แต่ไก่อยู่นี่ค่อนข้างสิสิทนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเห็น เห็นนั่น ไก่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ ไก่น่ะแล้วก็เป็นห่าเป็นหยังแต่ว่าไก่อยู่นี่เนาะถึงสิติดลบแม่นบ่ค่ะลบสิบสามองศาก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะยังแข็งแรง สุขภาพเขาดีแสดงว่าไก่พวกนี้นะคะมันเป็นไก่เมืองหนาว นี่เห็นบ่ตัวนี้สิเข้าไปไข่อีกไหมเด้อนะ นี่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเขาเข้าไปไข่แล้วค่ะ <laughs> เห็นบ่คะนี่เลี้ยงไก่สี่ตัวนี่กินจนหืมเอาออกมาแล้ว <laughs> อ่ะ ยังบ่ทันได้พร้อมกะ กะบ่เป็นหยัง นี่พี่น้อง อ่ะไปอีกละ เหมือนกับว่าเขาปวดอยู่แล้วก็ห่วงกินห่วงกินน้ำ แล้วก็อยากไปไข่น้ำเสียแสดงว่านั่นแหละค่ะได้เขาไปไข่แล้วนะคะ เห็นบ่สองหน่วยนี่แทบสิบ่มีเลยค่ะมือละสามหน่วยสี่หน่วยค่ะ สี่หน่วยนี่บ่อย อืม เดี๋ยวพี่น้องคะ พอดีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้าน หลังบ้านได้คอกไก่ใหม่มาด้วยค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ปล่อยเขาเขาก็ออกมาด้วยค่ะเนี่ยมาเล่นหิมะเสยเลยค่ะนี่ แต่ว่าคนที่นี่เขาว่าไก่มันมองบ่เห็นหิมะว่าซั่นมันเหลียวมามันบ่เห็นมันมันเห็นหิมะแล้วมันบ่เห็นหุ่งว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเด้อนะ แต่ว่าก็เห็นมันแล่นอยู่เด้อล่ะค่ะนี่มันก็ไต่มามัน บ่เห็นว่ามันผิดปกติหม้องใดหรือจั่งใด แต่ว่าฝนมันตกไก่มันก็บ่ค่อยมักตากฝนเนาะแต่ถ้ามีแต่หิมะนี่ก็บ่เป็นหยัง เข้าไปแล้วว่าซั่นน่ะออกมาแล้วเอ๊ะ มื้อนี้ฝนตกว่าติน่ะเนาะ บ่อยากแล่นเล่นกับที่เข้าไปในบ้าน อืม นี่ล่ะค่ะเขาอยากเข้าไปเขาก็เข้าเขาอยากออกมาแล่นเล่นเขาก็ออกมาแล่นเล่นอาหารก็อยู่ข้างในนั่นเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะนี่ค่ะท่อที่ว่าเว้าไว้เนาะค่ะเนาะ ท่อ ท่อมันตันแล้วบัดนี้แฟนสิเอารถแมคโครมาขุดหน้าบ้านเนี่ยค่ะขุดลากเข้าไปหาท่อระบาย มันเชื่อมกันสองบ้านกับบ้านข้างๆนำจ้ะค่ะเชื่อมกันสองบ้านบัดนี้พอเวลาฝนตกหรือว่าเพิ่นมีสระว่ายน้ำเพิ่นปล่อยน้ำออกมาแม่นบ่คะบัดนี้น้ำมันมันแรงมาอัดใส่กับตรงนี้นะอัดใส่กับท่อตรงนี้ แล้วบัดนี้ท่อข้างในน่ะมันน้อยแม่นบ่คะมันก็ระบายยากเนาะเดี๋ยวสิมาเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเอาท่อขนาดใหญ่ ขึ้นมาอีก ใส่ไปแก้ปัญหาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านเนาะค่ะเนาะอันเพราะว่า อัน ที่ที่ซื้อไว้นะคะมันมีอัน โรงไก่หม้องเลี้ยงไก่หม้องบ้านไก่น่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพราะว่า แฟนน่ะได้สั่งประตูอัตโนมัติมาเด้อค่ะประตูอัตโนมัติ อันสำหรับไก่เวลาอัน เวลามันนั่นมืดแม่นบ่คะ เวลามันมืดนี่ มันก็สิปิดเองอัตโนมัติ เวลาที่มันสว่าง มันก็สิเปิดเองอัตโนมัติจั่งซี้ค่ะมันมีแบบนี้นำเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจเดี๋ยวค่อย ค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ นะคะเห็นบ่ตรงนั้นเป็นโรงจอดรถ ที่นี่อันแฟนที่ต่อ ต่อไฟไปนะคะต่อเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ว่ามันโดนตัดเนาะค่ะเนาะเพิ่นตัดมันบัดทีนี้เฮามาซื้อที่หม้องนะ บัดนี้อันตรงนี้ก็เป็นกระต๊อบของเฮาอยู่แล้วมันมีไฟฟ้ามีหยังอยู่แล้วนะคะเฮาก็แค่ต่อไป อีกนิดเดียว นะคะ ต่อไปอีกนิดเดียวไฟฟ้าก็สิได้มีเปิดเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่รั้วเขาก็ไปซื้อมาแล้วค่ะที่เว้าให้ฟังแล้วค่ะนี่ รั้วเขาก็ไปซื้อมาแล้ว เดี๋ยวรอแค่ว่า ปักหลักแล้วก็อันอ้อมมัน นี่นี่พ้นตรงนี้ก็สิเอาออกที่บอกไว้นะคะแต่ว่าพี่น้อง พี่น้องอัน อยู่นี่ก็แปลกๆนะคะเนาะ มันก็แปลกๆแบบว่า แบบว่าหยังวะติพี่น้องเห็นอันนี้บ่ นะคะอันนี้นี่ อัน อันเป็นอันคล้ายๆว่าหม้องเก็บกระดูกด้วยค่ะ หม้องเก็บกระดูกเพิ่นพ่อแม่เพิ่นตายแล้ววันนี้เพิ่นเอา เอาไปเผาแล้วเพิ่นก็เก็บกระดูกมาไว้หม้องเดียวค่ะ แล้ววันนี้พอเพิ่นขายที่เพิ่นก็สิเอากระดูกพ่อกับแม่เพิ่นไปนำแฟนก็เลยม้างออกม้างจริงๆมันก็เป็นสวยงามกว่านี้อยู่ค่ะเป็นอันเป็นที่ครอบสวยงามอยู่ค่ะนี่เมื่อวานนี่เพิ่งม้างออก อันนี้ก็ไป อันนี้ก็ไปจุดเทียน จุดเทียนแบบบอกเพิ่นนะคะก่อนสิเอาเพิ่นออกไปเนาะค่ะเนาะเราก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นหรือเพิ่น เพิ่นก็อาจสิอยู่นี่อยู่เราก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะบอกกล่าวเพิ่นไว้ล่ะเนาะค่ะเนาะหาเราเฮ็ดอิหยังผิดพลาดประการใดไปเนาะ เราก็ขออภัยเพิ่นแม่นบ่คะ เนี่ยมันเป็นที่ของเพิ่นนะคะ ที่ของเพิ่นลูกสาวเพิ่นขายค่ะเนี่ย เนี่ย ขาย นี่ก็หม้องแม่พ่อกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย แล้วบัดนี้เราเนี่ยซื้อที่นะคะสุดแค่หม้องนะคะหม้องทนั่งนั่งเล่นนะคะเราซื้อไว้กับบ้านบ้านหลังนั้นเนาะค่ะเนาะนี่ บ้านหลังนี้เรามันก็สิมีพื้นที่สุดมาฮอดนี่ฮอดหม้องนั่งเล่นนี่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้นี่ต่อมานี่เนาะค่ะเนาะนี่อันต่อมาเนี่ย ปวดหัวบ่ค่ะ <laughs> หมุนไปนำกล้องจะปวดหัวเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่ล่ะค่ะนะที่หม้องนี่เพิ่นก็ขายต่อมาอีกไหมบัดนี้นะ หลังข้างไปข้างหลังอีกไหมน้อยนึงค่ะจะมาอีก นี่ล่ะค่ะนะเพิ่นก็ขาย นี่หม้องนี้ก็สิเอาไว้หม้องไก่ซั่นเด้มันมันขี้คร้านตัดหญ้าค่ะเนี่ยมันมันบ่แม่นพื้นที่เรียบเนาะค่ะเนาะ เราก็เอาหญ้ารถตัดหญ้าตัดบ่ได้แม่นบ่คะเราก็เอาไก่มาเลี้ยงเลยค่ะนะเห็นบ่ไก่มันก็มีข้อดีหม้องนี้ล่ะนะ เราก็เอาไก่มาเลี้ยงเลยบัดนี้มันก็สิแปลนบ่คะ นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องอันที่ว่าอั่นเพิ่นอันแฟนเอาออกมา นี่ นี่ค่ะมันเป็นนี่ เนี่ย เนี่ยอันหม้องไว้กระดูกนะคะมันจะอยู่อยู่ข้างในนี่ล่ะนะคะ นี่มันก็ได้ใส่กุญแจไว้หม้องนั้นที่หม้องล็อกกุญแจ เห็นบ่คะ นี่แหละค่ะนี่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 เป็นกระดูกของพ่อกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาไปเนาะค่ะเนาะตากับยายก็สิไปอยู่นำลูกเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ้านไก่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไก่ไก่เราจะมีบ้านใหม่แล้วนะ นี่ เพิ่นบ่ได้มาอยู่ดูแลเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้มาอยู่ดูแลเสียเฮาก็บ่กล้าเข้ามาแล้วเฮาก็บ่กล้ามาเฮ็ดหยังแล้วเพราะว่ามันบ่แม่นที่เฮาเนาะมันบ่แม่นของของเฮาอะ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ตรงนี้ที่เป็นบ้านไก่นะคะพี่น้องเห็นบ่ บ้านไก่สิมีอยู่สองห้องประตูห้องนั่น กับห้องนี้ นี่ล่ะค่ะนี่เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ด เฮ็ดตรงเนี้ยค่ะเจาะตรงนะ เจาะประมาณหม้องใดหม้องหนึ่งบริเวณนี่ล่ะค่ะนะตรงหน้าประตูเดี๋ยวเฮามาใส่อัน อัน อันประตูอัตโนมัติกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายามบางเฮาเฮาก็บ่ต้องมาคอยเบิ่งมันทุกมื้อนะคะว่ามาปิดอืมประตู มาคอยเปิดประตูปิดประตูให้เขาจั่งซี้ค่ะเฮาเข้าประตูมันก็สิเปิดปิดอัตโนมัติเดี๋ยวมื้อที่เฮ็ดเดี๋ยวสิมา มาอั่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ว่าประกอบจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเผื่อว่าใครผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะอยากสิเฮ็ด แม่นบ่คะว่าเราเลี้ยงเลี้ยงไก่น่ะ บางเที่ยเราก็อั่น เราก็อั่นบ่มีบางเที่ยไปงานไปงานอิหยังที่ว่ามันนี่นะคะเราก็บ่ได้ว่ามีเวลาอั่น มาเปิดประตูให้เขาหรือปิดประตูให้เขาจั่งซี้ค่ะบางเที่ยไปงานวันเกิดอิหยังซี้เนาะค่ะเนาะค่ำค่ำมาจั่งซี้หมาป่ามันก็หลายเดะค่ะเทิงนก ฮูกนะคะนกอิหยังเหยี่ยวบ่เขาเอิ้นเหยี่ยวเนาะ เขาก็ อั่นคอยมาเอาไก่เราจั่งซี้ค่ะ นี่แหละค่ะนะ เห็นบ่คะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะเด้อถึงมันสิยาวโพดแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ